สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของ MOBYE นะคะ วันนี้นะคะ MOBYE ก็จะมาแต่งหน้าในลุคแบบนี้เลย นี่เป็นลุคแบบสไตล์ MOBYE นะคะ ที่ MOBYE ชอบแต่งในชีวิตประจำวันหรือแต่งออกงานต่างๆ ก็จะใช้แต่งลุคประมาณนี้เลย จะเป็น feel แบบสาว cool tone นะคะ ใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ย MOBYE แต่งหน้าไงต้องดูคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เป็น feel แบบอยู่บ้านเลิศๆเลิศไปปะ ติดอันนี้ด้วย จะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาแต่งหน้ากันก่อนที่เราจะลงแต่งหน้า เราจะต้องลงสกินแคร์ก่อน เพราะว่าตอนนี้หน้าแห้งสุดๆนะคะ MOBYE ก็ได้ใช้ตัวนี้เป็น toner pad นะคะ คือเขามีที่จับอย่างนี้ให้ด้วยทุกคน แต่ว่าฉันหนีบมือ <laughs> ใช้ประมาณสองแผ่นนะคะ ใช้ด้านที่มันเรียบๆ โปะไว้ก่อน โบะเราก็จะมาอัปเดตแล้วกันว่าเราแต่งหน้าในวันปัจจุบันวันธรรมดาเราแต่งยังไงบ้าง จริงๆไม่มีตายตัวเลยเพราะว่าแต่งไม่เหมือนกันเลยสักวัน <laughs> แต่ว่าที่สำคัญจะเป็นการแบบแต่งแบบ cool tone นะคะ ใครๆเป็นสาว cool tone สาว summer เนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้แล้วก็ลองไปแต่งตามกันดูได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด เผื่อแบบบางคนอาจจะ personal color type เดียวกันก็สามารถดูคลิปนี้ไปได้อะไรประมาณนี้ นี่ค่ะเรามีใบนี้นะคะว่าสีนี้เหมาะกับเรา <laughs> จริงจังเวอร์ อันนี้ก็จริงๆเอาไว้เป็นดูเป็น ref เผื่อแบบไม่รู้จะแต่งอะไรดีอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกสีโทนประมาณเนี้ยมาแต่ง แต่ใดๆแล้วก็คืออยากแต่งแบบไหนก็แต่งอะไรประมาณนั้น โอเค เป็นการแต่งหน้าที่เย็นมากนะคะทุกคน รู้สึกเสียดายเครื่องสำอางสุดๆอะเพราะว่าแต่งเสร็จแล้วก็ไลฟ์แป๊บนึง แล้วก็ลบแหละ <laughs> เพราะเป็นการแต่งแบบอยู่บ้าน MOBYE ชอบแต่งแบบ douyin ค่ะ douyin แบบสาวจีนอะไรอย่างงี้แต่จะเป็นสาวจีนที่เออ soft ลงมาหน่อยไม่แบบไม่ดูแรงเกินไป เพราะถ้าแรงเกินไปนี่ก็จะก็จะไม่ใช่ชีวิตประจำวันได้ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้เราจะไปปูปูปลากันนะคะว่าเราจะเป็นยังไงบ้างในวันนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้แล้วกัน นี่เป็นของ เอส เค ทู ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือรู้สึกว่ามันสามารถแบบตัวเดียวจบได้อะความรู้สึกนี่นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันหนักหน้าพอดีแล้วก็ไม่บางไป คือเลือก <laughs> เลือกเซรั่มตามความหนาของของครีมของแบบเนื้อมันว่าจะเป็นยังไง รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทาปุ๊บแล้วแบบผิวดูแน่นฟูสามารถที่จะแต่งหน้าได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตามความหนักความเบาของเนื้อเซรั่มนะ เป็นอะไรที่แปลกมาก ลงพวกครีมกันแดดนะคะ MOBYE ชอบชอบลง tone up หน้ามาก เป็นตัวนี้อันนี้คือซื้อมาจาก TikTok ชื่อว่า Bloom Beauty นะคะ คือแบบ คือนี้มันขาวมากต้องใช้แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เยอะเนี่ยหน้าเราจะมีสิทธิ์ลอยได้ <laughs> แล้วก็เมื่อวานจะใช้ครีมกันแดดของอันนี้ของโดเรมอน <laughs> ของอเนซ่านะคะ เราจะใช้ผสมกัน แค่แบบจุดเดียวพอแบบนี้ แล้วก็ทาไปเลย เดี๋ยวจะให้ดูครึ่งหน้าแล้วกันว่ามันแบบ มันแบบ step ไหนบ้าง มันขาวประมาณไหน ถ้าเราเอาแค่แบบ cushion ขาวเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดูอาจจะมีความเทาบ้าง แต่ถ้าเราทา tone up เข้าไปบนใบหน้าด้วยเนี่ย มันก็จะ up กระจ่างใสด้วยระดับหนึ่ง แล้วพอลง cushion หรืออะไรต่างๆ มันก็จะยิ่งแบบ bright ขึ้น เห็นปะความแตกต่าง คือแบบ ปกติหน้าเราอาจจะแอบเหลืองหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่พอเราแบบใช้โทนเนอร์ทุกคนหน้ามันก็จะดูเออ ก็จะดูอมชมพูขึ้น แล้วก็จะดูแต่งหน้าสวยขึ้นนะ ด้วยความที่มันบวกกับ Anessa ครีมกันแดดนะมันเลยทำให้ไม่เหนียวมาก คือ Anessa จะเป็น feel แบบเขาใช้ texture อะไรก็ไม่รู้เราจะรู้สึกว่ามันไม่เหนียวอะ ต่อไปนะคะโมบายจะลงคอนซีลเลอร์ก่อน ชอบลงแบบเฉพาะจุดก่อนให้มันแบบเออปิดสิ่งที่เราต้องการที่จะกลบมันก็คือใต้ตาอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่เราอยากจะปกปิดพอแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ cushion ต่อใช่ปะแต่เราก็จะทาแบบบางๆให้มันเออแบบมีความแบบ เป็นงานผิวนิดนึงอะไรแบบนี้จะได้แบบเออดูแบบไม่หนักหน้าจนเกินไป ช่วงนี้ผิวหน้าก็จะเป็น feel แบบค่อนข้างแห้งแล้วก็มีความแบบหยาบกร้าน <laughs> เพราะว่าบางทีชอบไม่ทาครีมก่อนนอนเลยทุกคน พอไปทาครีมก่อนนอนเนี่ยมันก็รู้สึกหน้ามันก็จะแห้งๆเราก็จะทาหน้าผากนะคะ ชอบให้หน้าผากมันป๊อปขึ้นมา แล้วก็ดั้ง แล้วก็ใต้ตา ต่อไปเราจะลง cushion กันนะคะ ตอนนี้นะคะจะมี เธอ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 คือทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นแพ็กเกจนี้ใช่ไหม เพราะว่า packaging เนี้ยเราไปซื้อที่ญี่ปุ่นทุกคนแล้วมันก็จะเนื้อมันจะไม่ได้เหมือนกับตลับอันนี้ คือทุกคนอาจจะรู้จักอันนี้นี่เธอเธอตลับแดงใช่ไหมแล้วรู้สึกว่ามันหนักหน้าแล้วมันก็ค่อนข้างหยามากทุกคน เราก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันเออเบาหน่อย เราก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มา ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรที่เหมาะกับผิวผิวแห้งนะ เพราะว่ามันค่อนข้างชุ่มชื้น แต่บางทีมันก็แอบขาวแบบมันพอมันขาวมากแล้วเนื้อมันบางเบาอะแล้วถ้าผิวเราไม่ได้ขาวมากพอไปทา มันก็จะมีความเทาๆนิดนึง แต่ว่าก็เป็นบางวัน บางวันก็เป็นบางวันก็ไม่เป็นก็งงเหมือนกัน <laughs> ใช้ชีวิตประจำวันเนี้ยมันก็มันก็จะใช้ตัวนี้บ่อยๆ ส่วนเวลาออกงานออก stage หน่อยก็จะใช้เจ้าตัวนี้เป็น เอส ปอ นะคะ รู้สึกว่ามันหนาดีแล้วก็ปกปิดผิวแบบ matte สุดๆ อืม แต่รู้สึกว่าก็ยังมีความหยา เล็กน้อย ไม่รู้ว่าเป็นที่หน้าเราหรือเป็นที่ cushion นะ คือเมื่อก่อนปกติไม่เคยแต่งหน้าแล้วหยาเลย แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกแต่งหน้าหยา แต่ว่าก็ยังใช้อยู่เพราะว่ารู้สึกว่าชอบสีมันมาก สีมันทำให้หน้าแบบ bright อะสว่างแบบมีความติดเหลืองขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือน่าจะเหมาะกับผิวคนไทย ชอบตรงพับมันทุกคนคือพับมันนิ่มมาก พับแบบนิ่มมากๆอ่ะ ก็เลยแบบส่วนมากก็จะชอบใช้ตัวนี้เหมือนกันชีวิตประจำวันก็คือจะใช้อยู่สองตัวนี้แหละ แต่เนี้ยคิดว่าทุกคนน่าจะยังไม่ค่อยเห็นเนื้อมัน เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหน แล้วมันก็จะแต้มหนึ่งปุ๊บ ประมาณนี้เลย แล้วก็มาโบะที่หน้าเลย โบะ โบะ ทุกคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยขาวไปปะเนี่ย คือเป็นคนที่ชอบลงรองพื้นขาวมาก แต่ว่ามันจะมันจะ drop ไปเองเว้ยทุกคน ทาคอด้วย แล้วก็ทาตัวด้วย ไม่งั้นก็จะหน้าลอย <laughs> หลุดหลุดหลุด เดี๋ยวเราแบบเออ ลงน้องวาชิก็จะรู้สึก bright ขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย หน้าเราเริ่มลอยแล้ว เราต้องต้องเช็ด ฮะ อ่ะ ดูเป็นคนมากขึ้น โอเค ขั้นตอนต่อไปที่โมบายจะใช้นะคะ นั่นก็คือการ ปัดคิ้วค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้โมบายจะทำผมเข้มแล้ว แต่ว่าคิ้วเราจะต้องอ่อน เพราะว่าโมบายอยากให้คิ้วอ่อนๆ โมบายใช้ของชื่อว่า Cloud Brow นะคะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างสีแอบเหลืองไปนิดนึง แล้วโมบายไม่ค่อยเข้ากับอะไรที่มันเหลืองๆ มันจะทำให้เราดูโทรมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ก็พอใช้ได้ ด้วยความที่เราแบบสักคิ้วมาแล้วแล้วค่อนข้างเข้ม เราก็เลยใช้ตัวนี้มันก็ทำให้คิ้วเราดูอ่อน หน้าเราก็จะดู soft ขึ้น แต่หน้ามันจะละมุนดีอ่ะ นี่ทุกคนก็จะเป็นฝรั่งละ โย่ <laughs> ใช่ค่ะ เรารอให้น้องมันแห้งก่อนแล้วเราค่อยแบบเซ็ตตัว ต่อไปเราจะเป็นทาแก้มค่ะทุกคน คือช่วงนี้เขากำลังฮิตเทรนด์ที่แต่งหน้าแบบถังหูลู่อะ feel แบบถังหูลู่ ต่อไปเป็นครีม blush นะคะ อันนี้ของอ่านว่าอะไรอะ Amuse Amuse หรืออย่าง เป็นวอนยองค่ะ ก็คือแบบน้องคนนี้ glow มากทุกคน อันนี้คือจะเป็นเนื้ออย่างนี้ นี่แหละเคล็ดลับความฉ่ำของวอนยองมันมาอยู่ในมือของเราแหละ แล้วสีมันน่ารักมาก สาวๆ cool tone ต้องมีนะคะ เพราะว่ามันน่ารักจริงๆอ่ะ น่ารักอ่ะ ต่อไปเราจะลงสีม่วงด้วยนะคะ สีม่วงนี่อาจจะตกใจนิดนึง ถ้าใครที่ไม่เคยแต่งหน้าแบบ cool tone ขนาดนี้ เพราะว่านี่มันจะ cool tone แบบสุดโต่งอะทุกคนดูดิ แต่ว่าสีม่วงมันทำให้หน้าเราแบบเอ้ยดูป๊อปขึ้นมามากๆ นี่แล้วก็จะทาจมูกตรงนี้ด้วยให้มันแบบเออดูน่ารัก cutie แล้วก็ตรงคางนิดนึง สวยแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะเราจะมา contour กัน นี่เราจะใช้ contour แบบครีมนะคะ นั่นก็คือ Fenty Beauty สี Amber ศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ใช้น้องนานมาก ใช้แบบแห้งเรามา วันนี้เราแต่งหน้าแบบฉ่ำๆเลยก็ต้องเลือกอะไรที่เป็นเนื้อครีมเนื้อครีมหน่อย ต่อไปเราจะใช้น้องฟองน้ำนะคะ ทำให้หน้าเรามีมิติ โอเค ต่อไปเราจะมาทาตากัน บี บี อาร์ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้น้องอะแตกไปแล้วก็แหลกสลายค่ะมุงไปแล้ว Everyday Look มันจะใช้แค่ตลับนี้ตลับเดียว แต่ส่วนแต่ก็มีมีแบบใช้อย่างอื่นบ้าง ก็คือจะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นสีแบบสีแบบ natural นะคะ ก็จะมี cool tone เอาไปด้วย จริงๆอะซื้อแบบนี้มาไว้ทุกคน แต่มันคือ cool tone จ๋าแบบอ้า cool tone กรีดร้อง แล้วด้วยความสีผิวเราไม่ได้ขาวแบบสาวเกาหลีเนาะ มันก็จะมีความแบบเออติดเทาหรือว่ามันแบบสีมันไม่แน่นพออะไรประมาณนั้น แล้วก็เลยใช้ตัวนี้ที่มันจะมีความแบบไม่ได้ cool tone จ๋าขนาดนั้น มันจะผสมความแบบ natural เข้าไป ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันก็มันก็จะดูดีขึ้น เอาเป็นอันนี้ก่อนแหละสีส้มๆหน่อย ทาให้ทั่วเปลือกตาเลย เพราะว่าตาเราดำนะคะ ถ้าเราลงสีที่มันเข้มเนี่ย มันก็จะยิ่งเข้มกับเปลือกตาของเรา ก็ต้องหาสีที่มันแบบสามารถ pop up ขึ้นมาได้หน่อย ลงนี้ด้วยนะคะทุกคน ถุงใต้ตาตรงนี้ ทุกคนเห็นสีตาไหม นี่มันก็จะมีความแบบว่า เฮ้ย natural มากขึ้น ว่ารู้สึกว่ามันต้องลงแป้งตรงนี้นิดนึง <laughs> เพราะว่าเราควรให้มันเงาแค่ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องเงาก็ได้ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ผิวหน้าไม่ค่อยดี ถ้าผิวหน้าดีมากๆ สามารถแต่งแบบ glass skin ได้สุดๆ โอเค เราจะใช้แป้งฝุ่นของ Hourglass ตัวดีตัวเดิมนะคะเวียนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ทุกคนโมบายซื้ออันนี้มาโมบายว่าโมบายต้องต้องใช้บรามที่เอาไว้แบบทำให้หน้าเราเงาๆนะคะ เงาแค่นี้ไม่พอเราต้องเงากว่านี้เราจะใช้ตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณมือก่อนละกัน นี่ทุกคนมันจะเงาๆแบบนี้ เห็นปะ คือไม่มีสีเลยแต่เป็นเงาๆแบบเงาๆแบบนี้อ่าอันนี้เราไม่ได้ลงทับแป้งนะคะ ทุกคนเราลงตรงบริเวณที่ไม่โดนแป้ง เห็นไหมว่าสีแก้มมันดูดไปแล้ว <laughs> มันดูดหายไปแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทาปากแล้วมันจะป๊อปขึ้นมา นี่ เป็นสีตรงกลางนะคะ ทาไปบริเวณหางตา แล้วก็หัวตา นี่ให้มันดูโตกลมโต แล้วก็ข้างล่างตรงปลายตา ตามทรงตาเลย โอเค ต่อไปเราจะลงไฮไลท์กัน ทุกคนโมบายเพิ่งได้ไฮไลท์อันนี้มาของ Dior แฟนคลับซื้อมาให้แล้วเป็นสีที่โมบายกรี๊ดมาก คือแกะมาแล้วแบบอ้า <laughs> เพราะว่าอยากได้ตัวนี้มาก ขอบคุณนะคะ ได้แล้ว มันเลิศมากทุกคน เอาสีนี้มาทาแบบหัวตา เฮ้ยสะดะจึ้งอ่ะจองสะดะอึ้งจึ้งจึ้งก็ทาตรงเปลือกตาด้วย เอาจริงแบบแฟนมีตที่ผ่านมาวันเกิดใช่ไหมแบบแฟนๆก็แบบส่งของขวัญมาให้โมบายดีใจทุกชิ้นเลยนะ ใช้เกือบทุกชิ้นเลย บางชิ้นอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ดี เก็บเอาไว้อย่างดีเลย จดหมายทุกจดหมายก็คือจะเก็บไว้อย่างดีเลย เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขารักเรามากเลยอะ แล้วเราก็ดีใจที่แบบเออมีคนรักเราแบบมากขนาดนี้อะก็ขอบคุณทุกคนที่มางานแฟนมีตแล้วก็ให้ของขวัญวันเกิดกันด้วยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย YouTube ของเรา ห้าหมื่น Subscribe แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เย้ ก็คือแบบอัดบ้างไม่อัดบ้าง แต่ว่าทุกคนก็ยังแบบนั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะคะ ดีใจมากๆ สิ่งนี้นำเหนอมากทุกคนมันคือลิป Dior ที่แฟนคลับให้อีกแล้ว แต่ว่ามันเป็น feel แบบ คือเราก็งงว่าทำไมถึงเขาให้สีขาวมานะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็น feel เหมือนเซรั่ม ทุกคนดูปากหนูนะ มันจะแห้งๆ แล้วก็จะแบบมีรอยใช่ปะ แล้วเราจะใช้ตัวเนี้ยทาไป มันเป็นเซรั่มอย่างนี้เลยทุกคน เซรั่มสีขาวอย่างนี้เลย แล้วก็แบบทาทาทาเมมเมมเมมม้วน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  ที่ปากของเราจะเนียนมากทุกคน จะไม่เป็นร่อง นี่สินะเขาเรียกว่าเคล็ดลับของสาวญี่ปุ่น <laughs> ที่เขาแบบเออเขาพิถีพิถันไม่ได้แค่จะกลบความสวยงามด้วยเครื่องสำอางอย่างเดียว เขายังต้องบำรุงให้มันสวยงามจากแบบเออภายในหรืออะไรอย่างงี้ด้วย ซึ่งมันทำให้เราทาลิปแล้วสวยนะ ดูดิ คือมันทำให้ปากฟูขึ้น ให้แบบดูอวบอิ่มขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าสรรพคุณมันเป็นยังไง แต่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ โมบายเพิ่งไปซื้ออันนี้มาทุกคนเป็นบลัช บลัชแบบนี้น่ารักปะ แต่สีมันแรงมาก ดิ มันเข้มมากแล้วมัน cool tone สุดๆอ่ะ คือเราจะทาสีอ่อนๆอะทั่วบริเวณแก้มใช่ปะ เราจะลงตรงเข้มๆตรงหน้าแก้มให้มันแบบ จุลุจุลุ <laughs> หนึ่งสองสามโบ๊ะ อ่า มันจะรุนแรงมาก แล้วเราก็ใช้มือนี่แหละเกลี่ยเลย มันคาวาอิอ่ะ ค่ะ เราจะทำการดัดขนตากัน ทุกคนรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนที่ดัดขนตามาก ใครมีแนะนำแนะนำด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้คือซื้ออันใหม่มาก็ดัดไม่ขึ้น ก็เลยยังใช้อันเก่าอยู่ <laughs> แป๊บนึง เรามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าไฟแช็กค่ะ แกฉันไม่ได้สูบบุหรี่หรืออะไรนะ ฉันซื้อมาเพื่อที่จะมาดัดขนตา คือโมบายเป็นคนชอบอะไรที่แบบแปลกๆอ่ะ แบบเป็นคนชอบ เอ่อ ที่มันเป็นไฟแช็กที่เป็นแบบน้ำมัน ซึ่งโมบายซื้อมาแต่ว่ามันอยู่ในห้องน้ำ แล้วทีเนี้ยโมบายก็ลองแบบจุดเล่นเว้ย แล้วมันก็ตก ตกพื้น แล้วตกตรงพรมดีนะบ้านไม่ไฟไหม้ เสียวมากไม่อยากจะจับมันอีกเลย เพราะมันใช้ยาก มันใช้ยากกว่าแบบนี้ ลองจุดอีกที มันไม่ติดแล้วทุกคน มันพังไปเลย แล้วก็เลยซื้อไฟแช็กเพราะว่าเราอยากได้มาดัดขนตาทุกคน มันเป็นเคล็ดลับของสาวเกาหลี เราจะใช้การลนแบบนี้กับเหล็ก อึดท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 ึดแบบนี้ อู้มันร้อน <laughs> มันร้อนอ่ะ ให้มันแบบอุ่นๆ แล้วพอเราดัดขนตาปุ๊บ เฮ้ยอุ่นจริง ดัดขนตาปุ๊บขนตาหาย ไม่ใช่ ขนตาเด้งอ่ะ เอาอีกเอาอีก เฮ้ย ขนตาเด้งเลยทุกคน เด้งอ่ะ เลิศ จะมามาคาร่ากัน ใช้ของมูด ซึ่งมันจะหมดแล้ว แต่ก็ยังอยากใช้อยู่ This is a nap โอเคดัดขนตากันนะคะ เราก็ใช้กระจกวางไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะมองเห็นขนตาเรียงทุกเส้นเลย Oh my god ทุกคนมันเด้งอ่ะ เอวเธอมันเด้ง เด้ง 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 ชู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 ขนตาล่างด้วยนิดนึง ต่อไปต่อไปเป็นการจับช่อขนตากัน ถามว่าสอนได้ไหม ก็อย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นช่อกันอย่างเงี้ยแล้วก็จับมันเลย <laughs> ก็จับมันแบบปูปูปลาปลาเหมือนกัน ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน นี่เวลาหนึ่งช่อแล้วเห็นปะเหมือนเราติดขนตาลี เราไม่ต้องใช้แหนบแล้วทุกคน เราใช้ที่ดักที่เอาไว้แบบหนีบขนตาแบบของจริง เฮ้ย มันจะดูขนตาหนาขึ้นมาเลย ประมาณนี้ นี้ไม่จับ อันนี้คือจับ มันก็จะดูเด้งขึ้น ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมา dolly eye กันนะคะ นะคะ MOBYE ใช้ของ Geo True Geo True นี่หัวมันก็จะเล็กๆหน่อย ทำตาอย่างนี้ก่อน มันก็จะได้แบบ เฮ้ย มีอันนี้ขึ้นนะฮะ ฮึด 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 ส่วนยอด ส่วนยอด เออ วิช นี่ก็จะได้ dolly eye ของเราแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปฉีด dolly eye เลย แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือน feel แบบ like a eyeliner แต่เป็นแบบ eyeliner บางๆ แล้วก็ทำตาอย่างนี้ตลอด แล้วเราก็ตรงนี้ แค่ตัวนี้ ชึบ มันก็จะอยู่เลย พอเราแบบมีถุงใต้ตาแล้ว เราก็จะต้องมาทำพวกตรงนี้นิดนึง ตรงที่เป็นเหมือนอายไลเนอร์นะคะ เป็นอายไลเนอร์ข้างบน โดยการเราจะใช้หัวแหลมประมาณนี้เลย ใช้สีเข้มๆ ด้วย palette เดิม สีแบบสองสีนี้ผสมกัน ก็ทำตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็บริเวณชิดๆเลย ชิดๆขนตาเลย จะได้แบบนี้ ตาก็จะดูโตขึ้น เออ จริงๆ อันนี้คือไม่ใช่ everyday แล้วนะเนี่ย งั้นเปลี่ยนชื่อปกเป็นสอนแต่งหน้าสไตล์ MOBYE สไตล์ everyday ฉบับโมบาย อ่ะ หางตายาวฟุยประมาณนี้แล้วก็มันจะลงประมาณตรงนี้นิดนึงด้วย ให้มันแบบเชื่อมๆกัน โดยจะใช้สีนี้สีเดียวนะคะ ให้มันเชื่อมๆกันอะเหมือนเชื่อมจิตอะ <laughs> บ้าเอ้ย แล้วเราจะมาลง glitter ตรงบริเวณแบบใต้ตานี้นะคะ ใช้อันนี้ไปก่อนอันดับแรก คือมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบไม่ค่อยติดอะทุกคน ตรงเนี้ยโอ้ยโยโย ถ้าเราอยากจึ้งกว่านี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นเม็ดแบบนี้ นี่ใช้ของ Daisy สลับหัวกันด้วย ใช้แค่สามเม็ดเท่านั้น <laughs> งงสิสามเม็ดคืออะไร สามเม็ดคือนี่ จิ้มหนึ่ง จิ้มตรงนี้ อ่าหนึ่งแล้ว แล้วก็ตรงนี้นิดนึงสอง อ้าวก็จะดูแบบจุบุขึ้น ตอนนี้สาม อีกแล้วหนึ่งเมตร สองเมตร สามเมตร แล้วก็บริเวณตรงหัวตรงนี้นะคะ คือโมบายจะเลือกว่า แบบไหนออกงานแบบไหนไม่ออกงานอะคือเลือกจากรองพื้นเลยเว้ยทุกคน แล้วก็ตาอาจจะแบบพิถีพิถันมากกว่านี้ ด้วยความที่เราเหมือนเราไม่ได้แต่งหน้าเองบ่อยมั้ง แล้วพอมันมีเวลาที่เราจะได้แต่งหน้าเองอะเราก็เลยรู้สึกสนุกไปกับมันเลย ก็เลยเออ เยอะแยะแบบที่เห็นนะคะ เราชอบ glitter มากเพราะว่ามันจะได้แบบสว่างสดใส นี่ก็จะประมาณนี้ ขอ contour จมูกอีกสักหนึ่งนิดนึง Judy Doll สีเบอร์หนึ่งเลย ตัวจมูก พี่ช่างเขาสอนมาให้ทำตรงนี้ด้วย มาขั้นตอนต่อไปที่สำคัญนะคะนั่นก็คือการทาปาก โอเคนี่คือลิปสติกแบบ favorite lipstick ที่โมบายชื่นชอบในช่วงนี้นะคะ วันนี้จะมาแบบหน้าเราฉ่ำมากเลยเราจะมาทาปากแบบฉ่ำๆสู้มันไปอีกแล้วกันนะคะ base แรกนะคะโมบายจะใช้ลากะตัวนี้ เบอร์สามศูนย์สองนะคะ จริงๆถ้าเป็น feel แบบ ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็คือสีเดียวก็ก็ก็อยู่แล้ว คือโมบายชอบลิปสติกที่มัน feel แบบสีค่อนข้างเหมือนสีปากเลยด้วยทุกคน ดูดิมันสวยอะ คือตัวเดียวก็ได้นะ แล้วก็ทาเกินตรงนี้นิดนึง ต่อไปเราจะลงตัวนี้ค่ะ เป็น ทรี ซี อี เบอร์ very sure very sure very sure ทาข้างใน อันนี้คือฉ่ำมาก ฉ่ำแบบมาระมัดระวังนะคะ <laughs> ดูดิ ฉ่ำมากอะ แล้วใบพายเขาแบบ ไม้พายเขาเรียกอะไร ที่ตักของเขาอะมัน feel แบบ feel แบบเหมือนตัก gloss ขึ้นมาทา แต่ว่าสีมันค่อนข้างชัดมาก ก็จะจึ้งๆอย่างนี้เลย เย้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เย่ทุกคนชอบกันไหม จริงๆอ่ะสามารถเอาไปแต่งไปถ่ายรูปไปคาเฟ่ก็ได้นะคะ หรือจะแต่งอยู่บ้านเลิศๆเชิดๆก็ได้ แต่ว่าคือโมบายแต่งอย่างเงี้ยแต่มันก็จะเอาแบบถ่ายรูปแล้วก็ลงแบบ IG หรืออะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ก็จะไม่ต้องเสียดายหน้าอันนี้นะคะ เออ ก็จะประมาณนี้ทุกคนแบตจะหมดแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย